แล้วพาไปต้นมะม่วงป่าต้นใหญ่เทวดาปลูกกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเห็นภาพยังรู้สึกเลยว่าโอ้โห
อืม
ใครเนาะเอาปุ๋ยอะไรสูตรไหนมาใส่ทำไมถึงได้ออกดอกออกผลเยอะขนาดนี้แต่กลายเป็นว่าไอ้รวงช่อดอกที่ออกมาพี่กิงก็ยังไม่เห็นมันติดลูกนะ
ครับ ยังไม่ติด ต้องสักพักหนึ่ง
อ่ะต้องรอเวลาใช่ไหมแต่ว่าสีเหลืองทองของดอกมะม่วงมันอารามย้อยลงมาสวยจริงๆค่ะล่าสุดคุณผู้ชมมีคนบอกว่าที่เนี่ยเขาเจ้าที่แรงด้วยนะ
อืม อื้อฮือ
สารอะไรต้องการไหม
ไม่ต้องการสาร
จะอยู่ในต้นไม้เหรอ
อยู่อยากอยู่ในต้นไม้ใช่ไหมครับ อยู่นี่อายุกี่ปีแล้วครับ อยู่ในต้นม่วง
ปู่อายุเท่าไหร่แล้วอายุปู่เท่าไหร่แล้ว ฮะร้อยเก้าปีทำสามอ่ะ
ทำสามด้วย
ศูนย์ด้วย
โห อายุเท่าไหร่นะคะพี่
ร้อยเก้าปี หนึ่งศูนย์เก้า
อุ้ยตายแล้วพี่บอลจำแม่นจังเลยอะตอนแรกชูมือขึ้นมาสามนิ้วชูสามนิ้วนึกว่าจะให้อะไรนะครั้งที่สองเอาไม่ชูสักนิ้วเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมตอนชูมือน่ะปู่ตาซันค่ะเขาเชื่อว่าที่มาเข้านี่คือปู่ตาซันเข้าร่างอาจารย์โชคบอกว่าอยู่ในต้นมะม่วงเนี่ยมาร้อยเก้าปีแล้วโอ้อาจารย์ก็ยังดูเด็กอยู่เลยเนาะ
อืม อืม
เออหนวดหลอมแหลมเนี่ยอาจารย์มาห่มขาวแล้วก็มานั่งอยู่ใต้ต้นไม้รอยสักเต็มคอเลยนะคะทั้งฤาษีเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถสื่อสารได้อันนี้เป็นความเชื่อแหละนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อก็แค่ดูเอาไว้เออเพราะว่ามีคนที่เขาเชื่อก็มีด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยดูการทำพิธีก็ได้คือบ้านเราไม่ค่อยมีหรอกพิธีแบบเนี้ยแล้วไอ้ผ้าสบายที่ห่มมามันเป็นลายเหมือนแบบสักยันอะไรมาเออพี่กิงก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
อืม ครับ
อาจารย์โชคเขาบอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับที่สถิตอยู่ณบริเวณนี้เขาก็เลยแต่งขันห้าขันแปดมาค่ะก่อนที่จะมีปู่ตาซันที่อยู่ในต้นมะม่วงเนี่ยมาสิงร่างเขาแล้วก็สื่อสารกัน
อืม
ถ้าแม่นก็จะพอเชื่อ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงเลยอะ
เออ
โทษใคร โทษปู่ตาซันไหมหรือโทษอาจารย์โชค
โทษปู่หรือโทษร่างทรงใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
อืม
สื่อสารกันไม่เข้าใจหรือเปล่าเออ
แต่ของแบบนี้มันก็อยู่ที่ความเชื่อแต่ละคนนะ
โอ้ยไม่ยากหรอกวันนี้ก็รู้แล้วใช่ป่ะวันนี้ใช่ไหม
ใช่
วันนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าที่สื่อสารกันมาน่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ่ะ ทุกคนมา capture พร้อมกันหนึ่ง สอง สาม capture
Capture
โอเคได้แล้วได้ภาพนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเอาไว้ดูนะคะว่า
เออ หนึ่งกุมภาหกแปด
บ่ายวันนี้แม่นไหม
อืม
สามหนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะ
อายุ หนึ่งร้อยเก้าปี
เออหนึ่งร้อยเก้าปีนะคะส่วนอุทัยธานีค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านพากันไปขอโชคกับเสด็จแม่นางไม้พวงทองอยู่ที่ต้นสเหลา
อืม อืม
โอ้โอ้ต้นใหญ่นะ
โอ้โห
กลัวใจจะล้มจังเลยอยู่ริมถนนด้วยโอ
เออแต่ต้นใหญ่ประมาณสัก
้
สี่ห้า คนโอบได้อยู่นะพี่กิ้ง
คือต้นสลาเนี่ยชาวบ้านเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือต้นตะแบก
อืม
ตะแบกบานแล้วร่วงนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเคยฟังเพลงคุณแม่พุ่มพวงจะรู้เลยว่ารอฤดูกาลที่ออกดอกสีม่วงมาให้ชื่นชมนะคะ
อืม
อายุหลายร้อยปีค่ะเพราะว่าคนที่อายุมากที่สุดของหมู่บ้านนี้
ครับ
บอกว่าเกิดมาก็เจอแล้วอ่ะตะแบกต้นนี้อยู่ริมถนนในตำบลน้ำรอบอำเภอลานสักนะคะซึ่งชาวบ้านก็พากันมาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภหน่อยเพราะว่าด้านหลังน่ะเป็นศาลค่ะแล้วก็เทปูนอะไรไว้เรียบร้อยนี่นี่ตั้งไว้ตรงนี้เลขอะไรล่ะแม่
เห็นเป็นเลขหนึ่งค่ะ กับเลขห้าค่ะ
เห็นที่ไหนคะ
เห็นที่ตัวศาลนะคะ
หนึ่ง
ไอ้เนี่ย ตรงเนี้ย
ไอ้นี่ห้าไอ้นี่หนึ่งเหรอ
ใช่ตรงกับเลข
ใช่
ใช่ไหม
บนศาลเลย
อ้าว
เห็นเป็นเลขหนึ่ง
อันนี้ก็คือเขาเอาเลขที่เขาเห็นบนศาล
อืม
และไอ้เลขที่เขาจุดธูปเขาเอาไหมอ่ะเพราะว่าเลขจุดธูปกับเลขที่เห็นนะไม่ไม่ตรงกันนะโอ้เลขจุดธูปเนี่ยได้มาสองแปดสองนะคุณผู้ชมแต่เลขที่เห็นบนศาลเหมือนเห็นหนึ่งกับเห็นห้ามั้งอ้าวเห็นอะไรก็เห็นเดี๋ยวบ่ายนี้ก็ได้เห็นค่ะว่าออกอะไร
อืม ใช่